สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟิล์มจะมาเล่าข้อดีในการเทรดทองให้ฟังนะคะ ทองคำเนี่ยถือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย เวลาที่มีศึกสงครามหรือเศรษฐกิจไม่ดีอะไรต่างๆ ตลาดหุ้นตกนะคะเขาก็จะย้ายเงินนะคะ จากการที่ถือสินทรัพย์เสี่ยงพวกหุ้น หรือพวกดัชนีอะไรต่างๆ ย้ายพวกนั้นนะคะ มาถือครองทองคำแทนนั่นเอง รวมถึงทองคำเนี่ยเป็นสินค้าที่มีจำกัดตามหลัก demand supply เนาะถ้าเกิดว่า supply มันน้อยนะคะ และ demand ความต้องการซื้อเนี่ยมันมีมากนะคะ ก็จะทำให้สินค้านั้นๆมีราคาสูงขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปดูสถิตินะคะ ราคาทองคำนะคะเทียบย้อนไปประมาณ 10 ปีหรือ 20 ปีก่อนก็ได้นะคะ ก็จะเห็นว่าโอ้ราคาทองคำเนี่ยขึ้นตลอดเลยนะคะ แล้วปัจจุบันเนี่ยปี 2023 นะคะ เราก็จะเห็นว่าทองคำเนี่ยทำราคาสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ไปแล้วด้วยนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเนาะที่คนนะคะทั่วโลกนะคะนิยมเทรดหรือว่านิยมถือทองคำนั่นเอง